เป็นคำถามที่ผมเจอบ่อยมาก เวลาผมลงคลิปฟลอเรนติโนหรือไม่ผมเล่นตัวอื่นแล้วลงคลิปตัวอื่นอ่ะแม่งก็ยังถามกันเลย คือ เล่นฟอร์เรนยังไงให้เก่งครับพี่ คือผมพูดตรงๆนะฟอร์เรนเนี่ยมันเป็นตัวที่เล่นไม่ได้ยาก นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะจะกล้าเล่นหรือว่าจะจะกล้าเปิดใจเล่นมันหรือเปล่า นะครับหลายคนจะคิดว่าแม่งพี่ล้ำยากว่ะ ถ้ามึงไม่ฝึกเนี่ย มึงจะเก่งได้ไง ถูกป่ะ ถือว่าพวกคุณมาถูกช่องแล้ว วันนี้ผมจะมาเล่นฟอร์เรนโชว์ นะครับ ว่าการเล่นฟอร์เรน offlane จะเป็นยังไง เอาไว้เป็นว่าเอาชุยเอาเป็นว่าเราไปดูในเกมดีกว่า นะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาพูดแยะปวดฟัน ใหม่ Golden เติมเกม สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ golden เติมเกม ดอท คอม ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น ปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผง ในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปอง เติมเข้าไวภายใน ห้า นาที และอย่าลืม แอดไลน์ แอด Golden เติมเกม และเพจ Golden เติมเกม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ ลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้ อย่าพลาดกันนะครับ เล่นตัวเดิมๆ skin เดิมๆ แล้วรู้สึกเบื่อกำลังมองหา skin rare skin สวยๆ ต้องแอดมินต้น อย่าลืมมาแวะชมกันนะครับ
ดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่เข้ามาดูยังไม่กดไลค์ยังไม่กดติดตาม ก็กดให้ด้วย ถ้าคุณอยากได้สาระความรู้
ศัตรูไป
ใครกดขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งร้อยล้านพันล้าน กดปุ๊บได้เมียปั๊บ ถ้ามึงยังไม่มีเมียรีบกดเลย
Means a journey.
ไม่เชื่อต้องเชื่อ เล่นเป็นรองเท้ากันซีซีดีกว่า เพราะว่าฝั่งตรงข้ามนี่ตัวเวทเขาเยอะนะครับ คีล่า คิกซี่ กิลเดอร์ นะครับ สามตัว เกมนี้ผมเจอกับเอ่อ ยีน่านะครับ ชิวๆนะ เล่นกับยีน่านะครับ ดูดูจังหวะ skill เขาปุ๊บ อ่ะ skill หมดปาดอก เห็นนะ นี่วิธีการเล่นเลย ง่ายๆ ตีไปก่อน ตี ตี ตาย เนี่ยครับ เล่นฟอร์เรนก็ง่ายๆครับ มาดูช่องผมนี่ ถ้าเล่นฟอร์เรนไม่เก่งนี่ผมว่าไม่ใช่แล้วนะ มาดูช่องผมต้องเล่นฟอร์เรนเก่ง และที่สำคัญเนี่ย การรู้ skill ของฮีโร่ฝั่งตรงข้ามหรือรู้ข้อมูลของฮีโร่ของตัวนั้นๆเนี่ย ค่อนข้างสำคัญ นะครับแบบมันจะทำให้เราปาดอกได้แม่นขึ้น หรือไม่ทำให้มันจะทำให้เรารู้ว่าเราควรทำอะไร เวลาฝั่งตรงข้ามแม่งใช้ skill ไปหมดแล้ว อะไรประมาณนี้ หรือว่ามันยังเหลือ skill อะไรหรือเปล่าที่มันสามารถหนีเราได้ อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ยีน่ามันก็มันก็ยังจะฝืนสู้กับผมนะ แต่มันมีพวกไง ผมว่าแล้วทำไมมันกล้าเล่นวะ สามตัวเฮียเมื่อกี้ถ้าผมเข้าไปลำนี้ผมตุยแน่ เออนาตาหมอย ไม่เข้าไปทำไมวะ โอ้มันเลเวลสี่แล้วว่ะ แต่ผมว่าผมฆ่ามันได้นะ ขอทุกคนเชื่อใจผม ฮะ ไอ้เหี้ย เหลือนิดเดียวมึงเหลือไว้ทำไมวะ ยีน่าคนนี้เชิงมันดีนะครับ ดูจากสเต็ปแล้ว มาดิ อุ้ยหูยมันหลบว่ะ กูซวยแล้ว เออ อะไรเพื่อนกูรอด skill หมดแล้วสวย อันนี้ก็เป็นแผนล่อซื้อนะครับ รอรอให้ยีน่า skill ใส่ผมหมดแล้วก็เพื่อนมาฆ่านะครับ ในชิ้นต่อไปผมขึ้นเป็นดาบฟ้านะ สองตัวถือว่าอ่อยเหยื่อ รอรอจังหวะ ลาดคมคม เนี่ยครับวิธีการเล่นอย่าเพิ่งเข้ามั่วซั่วรอเพื่อนเข้าให้ก่อนแล้วค่อยเข้าตามก็ได้นะเพราะว่าสกอร์ตอนนี้เราดูไม่ค่อยดีนะ เดี๋ยวโดนเพื่อนด่านะครับ ที่ผมตายไปสองตัวเนี่ยกับยีน่าเนี่ยว่าผมลองเชิงไง คนนี้ step มันดีนะครับ เราจะรู้ว่าเราควรเล่นยังไงกับเขานะครับเวลาเราเจอฝั่งตรงข้ามที่ step ประมาณเนี้ย เราจะได้ระวังตัวมากขึ้นนะครับ อันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะเว้ยผมไม่ได้อ้างนะ แบบเราแค่แบบ ลองลองแบบลองเชิงอะลองเชิงอะแกล้งแกล้งกากเฮ้ย เฮียกูไม่ได้แกล้งกากแล้วไอสัตว์คลิปกูยังปาไม่โดนเลยตอนเนี้ย ว่าดูตรงแล้วแม่งกากจริงแล้ว อันนี้ตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มมึนๆนะครับ ไม่จำเป็นเราไม่ต้องฝืนก็ได้นะ เข้ามาลำคลิปวอร์มมือ โอ้โหเฮ้ยแต่เพนดีผมมันเอาเรื่องอยู่นะ ได้เรื่องเลยอะ ตอนนี้เกมอยู่ที่ห้านาทีนะครับสกอร์รวมที่สิบเอ็ดต่อห้านะครับผมเรา kill ไปแล้วหนึ่งตัวตายสอง assist มาสองนะครับ อย่าไปโฟกัสที่สกอร์เยอะครับมันไม่มันไม่ได้ช่วยอะไรนะ เราก็ทำหน้าที่ของเราต่อไปนะครับเนี่ยยีน่าไม่มาแล้วก็ ตีป้อมชิวๆ เห็นนะถ้าเขาไม่มาผมก็ได้ป้อมฟรีนะครับ ไม่มาจริงวะ แล้วมันไปอยู่ตรงไหนวะยีน่า เปิดก่อนได้ปูด เฮ้ย อืมสักเทียสักเทีย หูและได้บนมาสองป้อมนะครับผมโคตรคุ้ม โอ้แต่ว่าล่างก็น่าจะแตกว่ะไม่เป็นไรนะครับได้บนสองป้อมก็ถือว่าคุ้ม ชิ้นต่อไปผมจะขึ้นเป็นทอยนะครับอย่างที่บอกนะฝั่งตรงข้ามเวสามตัวนะครับ เนี่ยพอผมเริ่มมีของเนี่ยยีน่ามันก็จะไม่กล้าสู้ผมแล้วนะครับเพราะว่าฟอร์เรนอะยังไงมันก็ไม่แพ้ยีน่าเว้ยเห็นนะเขาได้ kill สามตัวผมได้ kill สอง สอง สอง
Even if mutation is the ultimate solution for survival,
เงินผมนำเขานะ ครับ ดูที่การเงินน่ะ
there's always something eternal worth protecting.
จริงๆตายตายสิบตัวแต่เงินเท่ากันน่ะมันก็วัดกันที่ late game เพราะฉะนั้นเราก็ score kill ต้นเกมก็ไม่ไม่ต้องไปสนใจเยอะนะครับเราพยายามฟาร์มเอาของไปสู้อ่ะ เปิดก็ฮะ กูซวยแล้ว มาดีพวกเยอะทำห้าวพวกเยอะทำห้าว เวอร์ชาติเมื่อกี้สามตัวเอาผมไม่ลง เนี่ยครับ ดาบฟ้าช่วยชีวิต โอ้ยคิกซี่ดีนะที่คิกคิกซี่มันไม่รวยอ่ะ ถ้ามันมีของมันมีบูมติ๊กมีมงกุฎอ่ะเลือดผมอาจจะลดเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ เนี่ยครับคืออภินิหารแห่งเงิน แล้วเมื่อกี้ผมกดดาบฟ้าถูกจังหวะด้วยไงมันก็ช่วยลด damage เราได้ค่อนข้างเยอะนะครับ
Others are buried in Jupiter's dust.
สามตัวผมไม่ลงอ่ะตอนนี้คือยีน่ามันน่าจะแบบน่าจะมือสั่นแล้วอ่ะ แต่ถ้าเป็นจังหวะแบบเนี้ยหลายๆคนอาจจะมือไม้สั่นนะครับ เล่นฟอร์เรนเนี่ยห้ามโลกเด็ดขาดอันนี้สำคัญสุดเลยแบบมือใหม่ผมว่า มันมันอาจจะมีอาการโลกบ้านนะครับแต่ว่าพยายามแบบฝึกเล่นบ่อยๆอ่ะมันจะจะได้ไม่โลกนะครับแบบมึงอย่ากดและส่วนใหญ่มือใหม่อ่ะ แม่งจะกดตีรัวๆถ้ากดตีรัวๆมันจะ bug ไว้ฟอร์เรนอ่ะมันจะเป็นการ cancel skill นะครับแล้วมันจะทำให้เวลาปาดอกเนี่ยมันจะมั่วๆอันนี้หลายๆคนน่าจะเป็น นะครับ พยายามอย่าอย่ากดตีรัวๆถ้าเรา cancel ไม่เป็นอ่ะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมฝึกเอ่อลำแบบ cancel อ่ะ แล้วมันจะติดเว้ยพอจะละกลับมาลำธรรมดาเนี่ยมันมันไม่ได้แล้ว มันต้องปรับตัว เพราะว่าผมยังชินกับการกดตีรัวๆอยู่เลย
With slender arms
แต่โจ๊กเกอร์กูไปโดนได้ไงวะสวยแล้ว ดาบฟ้าลำสวน
No reason to
ตายหนึ่ง โอ้โห กูรับไม่ไหวว่ะ เย้ยดอเรียมันโยน ulti ให้ผมเลยนะเว้ยเมื่อกี้แต่ไม่ไหวจริงดูดี หายาไม่เก็บหมด เวอร์ไปเปล่าวะ โหฝั่งมันเอาสุด ulti เข้าหัว เฮ้ย โอ้โหมันเหลือมันเหลือคนละติ่งเดียวอ่ะเพื่อน สักทีดิโอ้โหฮายาทีเดียวอ่ะเมื่อกี้ไม่ตายได้ไงวะ โอ้โหช่วยไม่ได้ว่ะ โจ๊กเกอร์กลับไปเลยเพื่อนอย่าวับอย่าวับอย่าวับ เอา อะไรหิวหิวไอสัตว์หิว ไม่เห็นโจ๊กเกอร์เลือดน้อยไงเมื่อกี้ โทษทีว่าเพื่อนพอดีกูยังไม่กลับ จ้าเอ๋เบบี โหเหี้ยแม่งจุกเก่งด้วย ผมบอกแล้วยีน่าคนเนี้ย step แม่งดี แต่ยีน่า flicker ไปแล้วนะครับเมื่อกี้
End of sanity. Faith is eternal. Resisting alienation.
ตอนนี้สกอร์ไม่ได้ห่างกันเยอะนะครับ
Look up.
สิบเก้าต่อสิบห้า ป้อมฝั่ง ป้อมข้างบนเนี่ยหายไปแล้ว
Fragile yet
ฝั่งละสองป้อม เนี่ย ค่อนข้างสูสีดูดีตบป้อมเนี่ย เออแต่ฝั่งเราเหลือตรงกลางไง เนี่ย เหลือเลือดกระจิ่งเดียวอะ เหลือไว้ทำไมวะ เอาหิว หิวป้อมเหรอ หิวป้อมเหรอ
Retreat. You
สักเถี่ย สักเถี่ย อืม มึงผิวนักหรือ สักเถี่ยเถาะ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
เฮ้ย โอ้ สวยแล้ว ตัวโยน ulti ให้กูตาย มึงอย่าเพิ่ง มึงใจเย็นดิเพื่อน คือมันเช็คยากนะเว้ย มันไม่ใช่ roam tank อะที่มันจะเข้าไปเช็คอะ
Defeated. Double kill.
roam ulti โอเค
Eternal.
ยิ่งเราเจอเป็นโรมมิ่งที่มันเป็น guilder อะ
Of both the wind god and earth.
ulti ห้ามพลาด นะครับ ไม่งั้นเราจะโดน ซี ซี ทุก skill fix เลยว่าถ้าเจอ comp แบบเนี้ย ulti ห้ามว่าว ในกรณีไหนที่ ulti ไม่ควรว่าวเหรอครับพี่ เวลามึงเจอไอตัวที่มัน stun อ่ะมึง ulti ห้ามว่าว
Every team.
แค่นั้นเลย ไม่พูดแย่ปวดฟัน ตั้งค่าเป็นตรงกลางนะครับแต่ว่ามันจะโฟกัส mage แล้วก็ carry ฝั่งตรงข้ามนะครับ
Fight until the end of sanity.
ดูนะผมจะ cancel ให้ดู เห็นนะ เนี่ยเป็นการ cancel แบบตัวผมไม่ได้ขยับอะแต่ว่าดอกมันดูดเข้าหาตัว ประมาณนั้นเลย
Resisting alienation. No reason to retreat.
แต่ทำกับคนผมจะลำธรรมดานะครับ <laughs>
Fight until the end of sanity.
นะเห็นนะ ดอกมันจะดูดเข้าหาตัว โดยที่เราไม่ต้องขยับนะครับ
Insect sealed in
ฟอสเข็มแล้วกัน ตอนนี้ของผมก็จะเริ่มเต็มแล้วนะครับ
to exist.
ถือว่าของ full แล้วนะ แค่นี้ เฮ้ย หูผีลอก
No reason to retreat.
เฮ้ย กูค้ำอยู่เพื่อน กูค้ำอยู่ สวย skill มันหมด skill มันหมดโห cancel ไม่ติด อืม เนี่ยจังหวะสำคัญไหมเวลา cancel กับคนเนี่ยผมชอบพลาดเว้ย ผมก็เลยแบบ ถ้าถ้าลำกับคนเนี่ย ผมจะไม่พยายามจะ จะจะลำแบบ cancel เนี่ย เพราะว่าถ้ามันพลาดก็คือมันจะพลาดยาวเลย ก็เลยแบบเออกูลำธรรมดาดีกว่า ต้องเคนทรง cancel แม่มันละ
I am a stranger.
โหโดนยกว่ะ ulti เข้าหัว
Highest lifeline.
เฮ้ย flick หมดเพื่อน ถือว่าเป็นการล่อ skill เฮ้ย หูย ผีปอบทีมกูมันเอาเรื่องจังวะ
Alienation.
แต่มันเกือบตายนะ
Sanity.
Dark Slayer ยังไม่เกิด
มาดิ โห
ถอย
โคตร slow อ่ะนี่แหละครับ ถ้าเรา ulti ถ้าเรา ulti ไม่โดนเราก็จะโดนประมาณนี้เลย คือเวลาต่อให้เราจะปา skill หนึ่งโดนมึงน่าจะเดินไม่ถึงดอกอ่ะ ถ้าโดน slow ขนาดเนี้ย ทุกคนน่าจะมองภาพออกนะเวลาเรา ulti ไม่โดนในใน fight ใหญ่ๆอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย สวย รอคีร่า skill หมด นี่ไง skill หมดแล้ว เรียบร้อย ไม่น่ารอด หัวแตก ก็มาดีครับ กูสวนนะกิลเดอร์กูสวนนะ เฮ้ย โหผมน่าจะสวนไปเลยว่ะเฮียฮายาอยู่ตรงกลาง ผมนึกว่าฮายาเดินตามไง ถ้าโดนล็อกนี่ซวยนะครับ โดนฮายายิงฟรีเฮ้ยโอ้โหนาตาหมอยไม่ไม่ทำอะไรตรงนั้นวะ เฮ้ยมันมันดึงล่อว่ะมันดึงล่อ มึงเจอกู กูแก้แค้นให้มึงเองเพื่อนนาตาหมอย หัวแตก สวยเพื่อน แต่ฮายาแม่งยิงผมโคตรแรงเนี่ยวะต้องเอามันก่อนแหละ ปล่อยให้มันยิงฟรีนี่ไม่ได้นะครับเผลอๆนี่มันได้ mega kill พลิกเกม
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
กูไม่ให้ เอาไปเลยเพื่อนกูพูดเล่น ฮะ เอา แล้วแล้วกูได้ buff ได้ไงวะ เมื่อคือผมปล่อยให้เพื่อนเลยนะเว้ยผมไม่ได้จะเอานะ ทุกคนเป็นพยานให้ผมด้วย โดน buff dark ช็อตไงเมื่อกี้ โห มันลึกไปเปล่าวะ ถอยได้ถอย เอาเลยพระเอกมาละ ulti เข้ามากลางวง เฮ้ย โห ยินดีที่ผม shutdown ฮายาไปได้นะครับเมื่อกี้ ลำมั่วลำซั่ว
ดูบัฟฟ้าให้ที
ปล่อยกูเลยเพื่อนปล่อยกูปล่อยกู อ๋อ เอ้ยหูน่ะตะหมอย โอ้โหแล้วมันพากันไปตายทำไมวะ เนี่ยครับคือความกล้าเล่นที่ไม่ควรทำเหมือนเป็นการโยนนั่นเอง เป็นเป็นความกล้าเล่นที่ที่ผิดที่ผิดทางไปหน่อยนะครับเมื่อกี้นะตะหมอย มันไม่รอเพื่อนเลยอะ ไม่เป็นไรกูขอป้อมกลางพอ ก่อน dark เกิด โหไม่น่าได้วะ ไม่ไหวไม่ฝืนนะครับตอนนี้ creep หมดนะครับ รอรอดักรอดัก ulti ห้ามว่าวอันนี้สำคัญ เปิดก่อนได้ปูด สวย เฮ้ย เฮ้ย อืมกูตีธรรมดาก็ได้วะไอสัตว์ปล่อยกูเลยเพื่อน เฮ้ย โอ้ มาดิ หัวแตก ผิวนักหรือ ผิวนักหรือ กูมีเคียวเพื่อน น่าจะจบเกมนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับการเล่นฟลอเรนติโน่นะครับผม โอ้โคตรพลิ้ว ช่วงนี้ก็ดาวจะวนๆหน่อยนะครับ ชีวิตติดวน สิบสามคิวอ่ะสามตัวแรกถือว่าอ่อยเหยื่อหู damage แสนห้าเยอะสุดในทีมนะครับผม เชี่ย item เนี่ยผมสลับนะครับจริงๆเกมนี้ดาบคีไม่จำเป็นนะผมแค่สลับมาตีป้อมเฉยๆนะครับคือ core item หลักๆเนี่ยที่ผมจะขึ้นเนี่ย เออจะเป็น damage สองชิ้นหรือไม่ก็ damage แค่ชิ้นเดียวดาบฟ้าถ้าฝั่งตรงข้ามตัวมันแบบตัว damage burst เยอะๆแล้วก็จะขึ้นเป็นแท้งสามชิ้นหรือไม่ก็สองชิ้นนะครับที่จะขึ้นหลักๆก็จะเป็นทอยเนี่ยขาดไม่ได้เลย ทอยแล้วก็ เอ่อก่อฟ้าไม่ก่อฟ้าก็ก่อสะท้อน นะครับสองสามอย่างเนี่ย ต้องต้องออกทุกเกม ประมาณนี้เลยหวังว่าเพื่อนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับใครที่ ยังเล่นฟอร์เรนไม่เก่งก็พยายามฝึกฝนนะครับมันไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิดนะถ้ามึงไม่ฝึกมึงก็ไม่สามารถเก่งได้ก็ดูคลิปช่องผมไปแล้วก็ลองเอาไปปรับใช้เอานะครับ ก็ประมาณนั้นเลย หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วยนะครับคำพูดคำจาใดไม่สุภาพกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน